สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิต ข้อคิดโอกาสและก็โชคลาภมาดูกันเป็นแนวทางได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงของท่านเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ ดวงวันนี้เป็นอย่างไร การงาน การเงิน ความรัก อุปสรรค แนวทางชีวิต โชคลาภ โอกาสมีมากน้อยขนาดไหน มาดูกันครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ครับ วันนี้การเงิน อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ มีเงินเข้าเงินสะพัด เป็น ทางเข้าทางออกของการเงิน แต่อาจจะมีปัญหาบางเรื่องบางอย่างที่ควรระวังนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงคนวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้าง มาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น หกเหรียญนะครับ หกเหรียญคือเส้นทางการเงินวันนี้นะครับ คนที่รอรอเงินนะครับ อาจจะรอช้ารอมาสักระยะหนึ่ง มีโอกาสดีนะครับ วันนี้เงินเริ่มเข้า มีเงินจับจ่ายใช้สอย สถานะการเงินเริ่มดีขึ้น เริ่มเริ่มเป็น มีทางผ่านของการเงินนะครับ คือมีเงินเข้า แล้วก็อาจจะมีทางออกเยอะเหมือนกันนะครับ จับจ่ายใช้สอยแบ่งปันคนนั้นคนนี้ หรือไม่ก็จะเป็นช่วงเวลาของการเป็นสะพานการเงินด้วยนะครับ สะพานการบุญกุศลด้วย คือได้มาจ่ายไปสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็น ราชาดาบนะครับ ราชาดาบคือปัญหาที่จะต้องสะสางต้องจัดการนะครับ อาจจะมีเรื่องของการที่ ถูกผู้ใหญ่ตีติง หรือไม่ก็มีปัญหาต้องเคลียร์ต้องแก้ไขต้องสะสางนะครับ แนวทางคือมีเหตุมีผล มี ความรับผิดชอบแบบจริงใจนะครับ ไม่ใช่ว่าทำอะไรแบบขอไปทีหนักแน่นมั่นคง แล้วท่านจะผ่านอุปสรรคได้ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สามนะครับเป็น Lover นะครับประเด็นความชอบความรัก มาแรงนะครับคือการที่ชาววันอาทิตย์อาจจะได้ทุ่มเทเพื่อสิ่งที่ตัวเองรักมากเป็นพิเศษนะครับหรือไม่ก็คนรัก ทุ่มเทให้เกินร้อยนะครับวันนี้ผลลัพธ์อาจจะไม่เหมือนที่คิดก็เป็นไปได้นะครับในอีกมุมหนึ่ง อาจจะมีความรักที่มันมากเกินไปผิดประเภทหรือไม่ก็ยังไม่สมหวังแม้ว่าจะมีความรักมากๆก็เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับพี่น้องชาววันอาทิตย์นะครับเป็นแฮงแมนนะครับอันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะการดำเนินชีวิตค่อนข้างจะมากนะครับในวันนี้อาจจะเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่ทำงานหรือไม่ก็เปลี่ยนรูปแบบการดำเนินชีวิตค่อนข้างจะเยอะเป็นพิเศษนะครับก็ฝากกันเป็นแนวทางนะครับวันนี้ควรจะ ดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบระมัดระวังไม่ประมาทด้วยนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้การงานอาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่นะครับอาจจะมีเรื่องต้องสะสางต้องเคลียร์การขอความช่วยเหลือต่างๆเหล่านี้นะครับขอให้แก้ไขปัญหาด้วยความหนักแน่นมั่นคงใจเย็นๆนะครับส่วนเรื่องการเงินวันนี้เงินเริ่มดีขึ้นเงินสะพัดเงินเข้าแต่ว่ารายจ่ายยังเยอะนะครับบางทีก็ ช่วยเหลือแบ่งปันคนนั้นคนนี้หรือไม่ก็อาจจะมีการสร้างบุญกุศลให้ทานมากเป็นพิเศษนะครับประเด็นความรักอาจจะมีความรักมากมายแต่ว่ายังไม่สมหวังหรือไม่ก็อาจจะทุ่มเทเพื่อความรักมากเป็นพิเศษนะครับผลลัพธ์ก็อาจจะไม่เหมือนที่คิดก็เป็นไปได้นะครับแนวทางที่ควรระวังวันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่อนข้างจะมากมากเป็นพิเศษนะครับก็ขอให้เป็นแนวทางวันนี้ควรจะดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันจันทร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้การเงินนะครับดีขึ้นนะครับงานก็ เน้นไปที่งาน อาศัยทักษะความสามารถงาน ฟรีแลนซ์งานจ็อบ เด่นขึ้นมานะครับแต่ว่ามีบางเรื่องที่อาจจะเป็นปัญหาถ้าไม่ระมัดระวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นห้าดาบนะครับห้าดาบคือปัญหาที่อาจจะเกิดนะครับ ใครบางคนที่เข้ามาในวงจรชีวิตของชาววันจันทร์ก็จะมาเพื่อสร้างปัญหาให้กับท่าน ทำให้เกิด ความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทเสียงานเสียการเงินหรือไม่ก็เสียชื่อเสียงได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากไว้ว่าควรจะระมัดระวังนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นสเตรงนะครับนี่เป็นเรื่องของการ แก้ไขปัญหาอาศัยทักษะอาศัยความรู้สามารถเฉพาะด้านนะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาววันจันทร์นะครับวันนี้จะเด่นจุดนี้ มีความพร้อมในการที่จะทำงานรับมือกับปัญหาแก้ไขปัญหาและมีความเป็นผู้นำที่มากเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นแปด เหรียญนะครับแปดเหรียญคือเรื่องของงานและเงินนะครับที่เชื่อมโยงถึงกันวันนี้การงานก็จะเป็นลักษณะงานพิเศษงานที่มีทักษะมีความรู้ความสามารถเป็นส่วนองค์ประกอบสำคัญนะครับใครที่มีทักษะด้านนี้ด้านใดด้านหนึ่งทำงานได้สร้างอาชีพได้และที่สำคัญคือมีโอกาสที่จะได้รับเงินด้วยได้ทั้งงานได้ทั้งเงินมีความมั่นคงได้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทาง และก็โชคลาภสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็น เจ็ดไม้เท้านะครับวันนี้การงานนะครับก็มีโอกาสดีสำหรับท่านที่ลงสนามการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันการสัมภาษณ์งานหรือไม่ก็การคัดเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านมีโอกาสดีและนอกจากนี้เรื่องของคู่แข่งนะครับอาจจะมีคู่แข่งเข้ามา ในวงการของท่านค่อนข้างจะมากแต่ว่าท่านจะผ่านอุปสรรคได้นะครับจะประสบผลสำเร็จนะครับวันนี้หนักแน่นจริงจังนะครับทุ่มเทแล้วท่านจะมีโอกาสไม่ว่าเรื่องงานหรือว่าเรื่องการดำเนินชีวิตนะครับ ประการต่อมา สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับเรื่องของการงานนะครับวันนี้ต้องทุ่มเทเต็มที่นะครับท่านอาจจะมีเรื่องของการสัมภาษณ์งานการรอคอยงานการคัดเลือกกฎเกณฑ์กติกาต่างๆมากเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าผลลัพธ์จะดีขึ้นรวมทั้งงานจ็อบงานฟรีแลนซ์งานที่มีทักษะพิเศษเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็จะมีโอกาสดีในเรื่องของรายได้การเงินมากขึ้นนะครับส่วนประเด็นความรักวันนี้อาจจะยังไม่ลงตัวนะครับอาจจะมีความขัดแย้งก็ได้หรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาต้องแก้ไขนะครับส่วนสุภาพสตรีชาววันจันทร์วันนี้จะมีลักษณะของคนที่เป็นผู้นำมากด้วยแก้ไขปัญหาแล้วก็มีความพร้อมในการที่จะทำอะไรต่างๆได้ดีไม่แพ้สุภาพบุรุษนะครับเรื่องที่ควรระวังคือคนบางคนอาจจะมาสร้างปัญหาให้กับท่านเสียการงานเสียการเงินเสียชื่อเสียงเสียทรัพย์สินรายได้ต่างๆนะครับก็ฝากไว้ต้องระมัดระวังนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันอังคารนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคาร ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับวันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่ๆมีการเดินทางมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับบางคนก็อาจจะเปลี่ยนงานมีความเคลื่อนไหวเพื่อคลี่คลายปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นแม้ว่าบางคนอาจจะยังมีเรื่องของความรู้สึกเกี่ยวกับความรักที่มันตกค้างอยู่นะครับผลลัพธ์เกี่ยวกับการรอคอยอาจจะไม่สมหวังก็ค่อยๆแก้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววัน อังคารนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น The Fool นะครับ The Fool คือบรรยากาศของการเปลี่ยนแปลงการคลี่คลายหรือไม่ก็การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับวันนี้บางคนก็จะเริ่มไปที่การเปลี่ยนงาน ไม่ชอบทำอะไรอยู่กับที่นานๆไม่ชอบความซ้ำซากจำเจบางคนก็ได้งานใหม่เริ่มงานใหม่ได้นะครับบางคนก็เปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานเดินทางออกต่างจังหวัดพักผ่อนเหล่านี้ก็จะเป็นกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับหรือไม่ก็จะมีปัญหาที่เกี่ยวกับความรักด้วยนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรักเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็น Star นะครับ Star คือการคลี่คลายปัญหาการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับคืออาจจะมีปัญหามาก่อนหน้านี้วันนี้ก็เริ่มคลี่คลายได้เปลี่ยนแปลงแก้ไขและไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องของความรักเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับเริ่มต้นใหม่ได้สำหรับคนที่อาจจะมีปัญหามาก่อนนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นห้า ถ้วยนะครับห้าถ้วยคือเรื่องของความรู้สึกที่เชื่อมโยงไปถึงความรักนะครับบางทีท่านอาจจะมีการตกลงเกี่ยวกับความรักไว้ก่อนหน้านี้แต่พอถึงวันนี้อาจจะไม่เหมือนที่คิดผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นไม่เหมือนที่คุยกันนะครับก็อาจจะมีปัญหาได้เกิดความรู้สึกไม่ดีเกิดความกังวลมีความเครียดเหมือนกับมีข้อเปรียบเทียบไม่เหมือนกันเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็น สอง ไม้เท้านะครับเรื่องของ โอกาสนะครับโอกาสดีมีงานนะครับได้งานใหม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือไม่ก็จะมีเรื่องของ ตำแหน่งงานหรือโอกาสใหม่ๆนะครับการเงินก็เริ่มดีขึ้นนะครับคนที่รอคอยความรักก็จะมีโอกาสนะครับคือเริ่มต้นใหม่ได้ดีขึ้นนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงหลายๆด้านเข้ามาในวงจรชีวิตนะครับเป็นต้นว่าเปลี่ยนงานได้งานใหม่คลี่คลายปัญหารับงานใหม่ๆเปลี่ยนที่ทำงานเหล่านี้นะครับเรื่องของการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นมีโอกาสแก้ไขปัญหาด้วยบางคนก็จะมีเรื่องของการใช้จ่ายเงินจำนวนมากเพื่อความสุขเพื่อความเพลิดเพลินหรือไม่ก็พักผ่อนมากเป็นพิเศษนะครับส่วนประเด็นความรักบางทีก็มีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับคืออาจจะเปลี่ยนแปลงความรักสิ้นสุดความรักเริ่มต้นความรักคนที่ตกลงรอคอยเกี่ยวกับความรักบางทีก็อาจจะคาดหวังไว้สูงแต่ว่าผลลัพธ์ไม่เหมือนที่คิดนะครับส่วนโอกาสวันนี้เป็นบรรยากาศใหม่ๆมีโอกาสใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักชีวิตดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันพุธนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงดีนะครับมีเส้นทางใหม่ๆมีอนาคตสดใสมี โชคลาภด้วยนะครับแม้ว่าบางคนก็อาจจะติดอยู่ในวงจรความคิดที่มันสับสนนิดนึง แล้วก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงให้กลับมาดีได้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น The Moon นะครับ The Moon คืออารมณ์จิตใจไม่ค่อยแจ่มใสนะครับสลึมสลือผิดหวังหรือไม่ก็ตกอยู่ในภวังค์บางอย่างที่มันสับสนนะครับอันนี้เป็นเรื่องของความรู้สึกอารมณ์นะครับอาจจะเหนื่อยอาจจะท้ออาจจะกำลังหาทางออกแต่ว่ายังไม่เจอนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็น The World นะครับจาก The Moon เป็น The World นะครับโอกาสดีขึ้นมีแนวโน้มที่ท่านจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีเป็นพิเศษนะครับการงานก็จะดีขึ้นได้งานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญเข้ามาและก็มีโอกาสที่ดีในเรื่องของรายได้นะครับการเงินจะดีขึ้นมีแนวโน้มจะรับทรัพย์จำนวนมากๆด้วยและความรักความเข้าใจก็จะเกิดขึ้นคนที่รอความรักมีโอกาสจะสมหวังนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่ดีสำหรับชาววันพุธนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับพี่น้องชาววันพุธครับเป็น Wheel of Fortune นะครับยังมีกงล้อของโชคลาภกงล้อของชะตาชีวิตที่จะหมุนเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองค่อนข้างจะดีนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนงานได้งานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญได้เงินจำนวนมากๆมีโชคลาภพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้ดีชีวิตก็จะมั่นคงขึ้นแบบพลิกชีวิตได้นะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับเป็น The Sun นะครับเส้นทางของโอกาสดีเยี่ยม จะผ่านปัญหาแล้วก็พบกับสิ่งที่ดี มีโชคลาภมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินชีวิตดีขึ้นมากเป็นพิเศษนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้มีเส้นทางของ สิ่งดีๆนะครับมีโอกาสพลิกชีวิตได้ค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานได้งานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญเข้ามามีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีความสำเร็จที่ดีมากๆการเงินรับเงินจำนวนมากด้วยนะครับมีโชคลาภเข้ามาตลอดในวันนี้นะครับและมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นผ่านอุปสรรคประสบผลสำเร็จมีชื่อเสียงมีความร่ำรวยได้ครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้จะมีความ มั่นคงความร่ำรวยและก็มีความสมบูรณ์ทางด้านความรักด้วยนะครับแต่ว่าปัญหาสุขภาพยังต้องระวัง รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็น เด็กถือถ้วยนะครับก็บรรยากาศดีขึ้นนะครับวันนี้มีกิจกรรมใหม่ๆมีงานงานรื่นเริงมีการพบปะคนจำนวนมากลูกน้องลูกหลานบริวารร่วมสร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีๆร่วมกันนะครับจะมีความอบอุ่นมีรายได้มีความสุขมีความเบิกบานแจ่มใสเข้ามาครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็น จักรพรรดินีนะครับมีเส้นทางดวงของคนที่จะได้รับความสำเร็จอย่างมากมายด้วยนะครับมีโอกาสดี มีการงานมั่นคงขึ้นมีการเงินทรัพย์สินรายได้ดีเยี่ยมมีความร่ำรวยระดับมากๆนะครับและก็มีความสมบูรณ์ดีในเรื่องของความรักนะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาววัน พฤหัสบดีนะครับวันนี้รับทรัพย์รัวๆนะครับร่ำรวยแบบมากๆนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับเป็นสิบดาบนี้ต้องระวังปัญหาสุขภาพนะครับมากน้อยก็ไม่ควรจะเกิดนะครับก็ฝากกันเป็นแนวทางนะครับใส่ใจดูแลสุขภาพนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นเมจิเชียน สุดยอดนะครับวันนี้ดวงของคำว่าสิ่งที่น่าอัศจรรย์ ปรากฏขึ้นได้นะครับไม่ว่าจะเรื่องของชื่อเสียงมาอย่างรวดเร็วงานใหญ่งานสำคัญงานสำเร็จแล้วก็การเงินมีโชคลาภแบบไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นมาได้นะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงดีเด่นในเรื่องของการงานการเงินกิจกรรมใหม่ๆความสำเร็จชื่อเสียงเกียรติยศและก็เรื่องของไสยศาสตร์ความเชื่อเร้นลับอาจจะอยู่ในวิถีชีวิตของท่านด้วยในวันนี้นะครับการงานดีมีงานใหม่ๆงานที่พบปะผู้คนจำนวนมากๆลูกน้องลูกหลานบริวารร่วมกันทำกิจกรรมดีๆด้วยนะครับและก็ทรัพย์สินรายได้มั่นคงขึ้นมีความรักสมบูรณ์แบบสุภาพสตรีชาววันพฤหัสบดีนะครับเด่นในเรื่องของรายได้และความรักนะครับวันนี้มั่นคงร่ำรวยดีมากนะครับส่วนที่ควรระวังวันนี้ระวังปัญหาสุขภาพนะครับโอกาสทางด้านอื่นๆโชคลาภทรัพย์สินรายได้ชื่อเสียงมาอย่างรวดเร็วแบบไม่น่าเชื่อนะครับ ต่อมาเป็นดวงชาววันศุกร์นะครับ พี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานเรื่องการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้สิ่งที่รอนะครับรองานรอเงินรอความรัก มาถึงวันที่สมหวังนะครับอาจจะมาช้าก็ยังดีแต่บางทีบางคนยังตกตกอยู่ในอารมณ์ที่มันเหมือนถูกมัดกับอะไรบางอย่างอยู่นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นหนึ่งเหรียญเส้นทางการเงินดีขึ้นนะครับวันนี้ใครที่รอเงินก็จะได้รับเงินนะครับหรือไม่ก็มีความเคลื่อนไหวที่ดีบรรยากาศของการ ลงทุนได้รับผลที่ดีมีกำไรมีเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับเป็นหกไม้เท้านะครับสิ่งที่รอนะครับบางคนรอมานานๆนะครับวันนี้ก็เริ่มบรรลุเป้าหมายสมหวังนะครับไม่ว่ารองานได้งานทำหรือไม่ก็เริ่มต้นงานใหม่ๆมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีความเคลื่อนไหวที่ ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเรื่องของการเงินก็จะสมหวังมีรายได้มีเงินเข้านะครับไม่ว่าค่าตอบแทนค่าอะไรต่างๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เรื่องของความรักก็จะเริ่มดีเช่นเดียวกันนะครับคนที่รอความรักมานานๆก็จะเริ่มปรากฏผลนะครับเริ่มต้นได้เดินหน้าต่อไปพัฒนาให้เกิดความสมหวังในอนาคตได้ครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นอัศวินไม้เท้านะครับมีความเคลื่อนไหวมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับระบบการงานด้วยนะครับอาจจะได้งานใหม่หรือไม่ก็อาจจะต้องเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภหรือว่าข้อแนะนำสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็นแปดดาบนะครับเป็นเรื่องที่อาจจะเรียกว่าปัญหาก็ได้นะครับคือภาระยังต้องรับผิดชอบยังมีความผูกพันบางอย่างที่ยังสลัดไม่พ้นอาจจะมีความกังวลหรือว่าต้องการปลดปล่อยปลดเปลื้องยังต้องรับผิดชอบต่อไปและก็อาจจะมีปัญหาที่เชื่อมโยงไปถึงสุขภาพด้วยนะครับก็ฝากกันเป็นแนวทางครับ สรุปดวงชาววันศุกร์นะครับวันนี้สิ่งที่รอนะครับรองานรอเงินรอความรักเริ่มดีขึ้นเริ่มสมหวังนะครับงานก็จะได้งานใหม่หรือไม่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการงานนะครับการเงินก็เริ่มมีเงินเข้ารับเงินความรักเริ่มดีขึ้นนะครับแต่ว่าวันนี้อาจจะยังมีปัญหาเรื่องภาระข้อผูกพันหรือไม่ก็สุขภาพนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันเสาร์ พี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่า โชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ชีวิตจะดีขึ้นนะครับ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ มีการงานการเงินความรักที่มั่นคงขึ้นนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์ จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเฮโรแฟนต์นะครับพระสังฆราชนั่นหมายความว่าท่านจะพบกับทางออกของชีวิตมีโอกาสเรียนรู้อะไรได้ง่ายขึ้นมีปัจจัยส่งเสริมหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารเจ้านายนะครับคือช่วยเหลือทำให้ท่านผ่านปัญหาได้หรือไม่บางคนก็อาจจะเข้าไปอบรมศึกษาเรียนรู้พัฒนาการตัวเองได้ดีเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นราชินีเหรียญนะครับวันนี้สถานะงานเงินความรักมั่นคงขึ้นนะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาววันเสาร์นะครับวันนี้เด่นในเรื่องของรายได้ความมั่นคงการงานการเงินและความรักสมบูรณ์ดู ดีนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสามไม้เท้า เรื่องของโอกาสขยับขยายเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตได้ดีขึ้นนะครับคือบางคนก็จะมี สิ่งดีๆรออยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเดินทางไปพบลูกค้าการไปเจรจาธุรกิจหรือไม่ก็ทำสัญญาใหม่ๆได้ดีขึ้นนะครับบางคนก็จะเชื่อมโยงไปถึงการศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมเพิ่มเพิ่มศักยภาพของตัวเองนะครับเรื่องของการงานดีขึ้นการเงินก็จะมีโอกาสมีเงินหมุนเวียนเข้ามาบริหารจัดการจับจ่ายใช้สอยนะครับความรักก็เริ่มมีความสมหวังสำหรับคนที่กำลังอยากจะมีความรักนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสบ้างนะครับแนวทางชีวิต โชคลาภเป็นอย่างไรสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็น Emperor นะครับอ่าดวงเด่นมากๆนะครับวันนี้มีดวงของจักรพรรดิดวงของผู้ที่จะได้รับความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับงานเงินความรักลงตัวสมหวังมั่นคงร่ำรวยได้สบายๆสำหรับคนที่รอคอยคนรักที่เป็นชาวต่างชาติก็อยู่ในเกณฑ์ที่จะสมหวังนะครับ สรุปดวงคนวันเสาร์วันนี้ดวงมีจุดเด่นนะครับคืออันดับแรกคือมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีครูบาอาจารย์มีเรื่องของบุญกุศลส่งเสริมเต็มที่มีทางออกของชีวิตนะครับและก็จะมีความมั่นคงร่ำรวยมีการเจรจามีงานใหม่ๆเข้ามามีข้อตกลงใหม่ๆเข้ามาดีด้วยนะครับก็จะเริ่มโอกาสสานต่อสร้างอะไรใหม่ๆได้ดีขึ้นสุภาพสตรีชาววันเสาร์จุดเด่นคือเงินร่ำรวยนะครับและความรักที่สมบูรณ์คนที่รอคอยคนรักเป็นชาวต่างชาติก็จะมีโอกาสด้วยนะครับส่วนโอกาสดีๆงานดีขึ้นยิ่งใหญ่สมหวังมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีโชคลาภรับทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงพี่น้องมาครบทุกวันนะครับเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสต่างๆนะครับก็ฝากกันเป็นแนวทางไว้ด้วยท่านที่เข้ามาดูนะครับอย่าลืมใช้วิจารณญาณนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆประสบความสุขสำเร็จสมหวังร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันนะครับสวัสดีครับ